เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่า อย่างที่บอกกันไปว่าน้ำใจคนไทยนะครับจะได้เห็นกันมากๆเลยในสถานการณ์ที่ต้องการกันแบบนี้นะครับ โดยล่าสุดครับทางทิพยประกันภัยนะครับสนองพระดำรินะครับสมเด็จพระสังฆราชถวายข้าวสารช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ครับโดยดร.สมพรสืบถวิลกุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่วิชุดาไตรธรรมที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยเข้ากราบสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารและเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชถวายข้าวสารจำนวน 5,000 กิโลกรัมให้วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารนะครับเพื่อนำไปมอบให้กับวัดที่จัดตั้งโรงทานตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจนะครับให้กับประชาชนณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารครับ แน่นอนนะครับว่าวัดนี่ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจนะครับไม่ว่าจะทุกสถานการณ์แบบนี้ก็ยังเป็นที่พึ่งได้ทุกๆเรื่องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ